โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดี ครับเที่ยงนะครับวันที่ นะครับสิบแปดทคหกเจ็ดครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ขออนุญาตมารีวิวนะครับรีวิวของภาษาบ้านเท่าเดียวว่าครับมาเดินมาข้างหน้าครับ ช้าๆช้าๆนะครับ รถเอวหกล้อครับหกล้อครับโตโยต้าครับ toyota dyna ร้อยสิบห้าแรงม้า ร้อยสิบห้าแรงม้าครับไปหันแค่ไม่ต้องคุณประเทศนี้ เอามาใช้งานจริงนะครับขนอุปกรณ์ครับจัดงานกีฬาเพิ่งเสร็จนะครับไปรอบหนึ่งแล้ว อ่ะ ร้อยสิบห้าแรงม้านะครับ อ่าเดี๋ยวดูรอบมามามา มาดูช่วงล่างครับช่วงล่างครับโอ้ยแน่นติ๊กครับ ช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับ เจ้าของเดิมครับเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับ บนบนมีหมองนี่เลยมุ้ยหมองผุเลยนะ
คัสซี่ยังดีเลย
อืมชัดซี่สวยๆครับมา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  มาดูกระบะท้าย ยังที่เก่าอยู่ยังบ่ล่างเลยครับ แหนนติ๊กครับอุ้ยหมองคู่ครับกระบะครับมา ทะเบียนนะครับแปดศูนย์นะครับสองห้าหกหนึ่ง มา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  สองห้าหกหนึ่งนี่ครับนี่ มีจุดเดียวครับที่
กระบะข้าง
เออกระบะข้างจุดเดียวครับนี่แหละมองผู้มีมองเดียวครับ มองเดียวนะมาซองมึงฟังพี่ ใช้งานนะครับใช้งานปกติเห็นบ่เนี่ยมึงฟังขุนบนมุ้ยมีหมองเยื่อมเลยเด้อนี่ครับเปลี่ยนแบตให้ใหม่นะครับ
เบิ่งเลยครับ คัสซี่
อืมมึงชัดซี่ครับโอ้ยแน่นบ่ยังครับ แน่นติ๊กแน่นติ๊กแน่นติ๊ก มามาเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ สิ่งสตาร์ทเราทดลองครับเด้อ เกียร์ว่างเราไปนี่
ยังบ่คัดเกียร์ไว้อยู่
มามามา เครื่องเสียงโซ่นี่อย่างดีเลยครับ
เครื่อง
สตาร์ทติดตึมครับ
สตาร์ทติดง่าย
มาโอเคปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวตอนตอนขับอีกรอบนึง